สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าโตโน่ครับผม ผมตัวเล็กบอบบาง เพราะผมยังอายุน้อยอยู่ครับ หางผมกำลังยาว ผมหล่อไหมครับ ผมชื่อว่าโตโน่ครับผม ชื่อว่าโตโน่ หางผมดกมากครับผม หางดกมากเลย สร้อยระย้าก็ดกมากเลย ผมอายุยังเล็กอยู่ครับ โตนี่อายุแปดเดือนครับ ชื่อว่าโตโน่ ชื่อว่าโตโน่ เราป่วยมาแต่น้อยจนใหญ่ ปัวอยู่บักจนว่าจนสิปัว ปัวตั้งแต่มื้อเกิดมาเป็นไก่จนเฒ่าซุมื้อนี้ เบิ่งอาการของเรา เทิงเลี้ยงเทิงปัวก็แม่นไก่ตัวนี้แหละพี่น้อง โตโน่เอ้ยโตโน่ โตโน่เอ้ย โตโน่ย่างลองเบิ่งแหน่เฒ่า ย่างได้บ่ ผมเดินไม่ได้ครับ ผมไม่ค่อยแข็งแรงครับ